ฮะ ไม่ต้องแปลกใจนะครับนี่คือซีรีส์ที่มันเป็นต่อจากคลิปรอติดตามแล้วกันนะโอเคต่อเลยนอกเรื่องมาพอแล้วโอเคเขาเรื่อง แกมาที่นี่ทำไมข้ามาฆ่าแกไงยะเออ นั่นล่ะ คิดว่าแกจะสู้ฉันได้เหรอ ถามได้ก็สู้ได้ดิวะ ก็มาดิวะ เห็นไหม ร่างอัลติเมทของกูจะไม่ได้เพราะทำไงอ่ะ เอ้ยแม่ง โว้ย แกรู้ไหมแก เราไปปลุกตัวอะไรสักอย่างหนึ่งตัวอะไรไม่รู้อ่ะ ฉันไม่สนหรอกว่าฉันจะปลุกตัวเหี้ยอะไรมาฉันสนใจเดียวว่าฉันจะได้อัญมณีเพื่อทำให้ฉันแข็งแกร่ง เอ้ยแม่งทำไมสูสีจังวะแกไม่มีทางหรอกที่จะอ้า คิดว่าฉันจะทำไม่ได้ไงวะ ได้เวลาอัญมณีหน้าตาแบบนี้เหรอโคตรน่าเกลียดเลยช่างมันเอาอัญมณีดีกว่าอุ้ย เรียบร้อยอัญมณีเรียบร้อย ได้เวลาข้ามาแล้วสินะข้าดีแหละที่จะมาจัดการเจ้า อัญมณีนี่มันน่าสนใจจริงๆนะข้าจะตามหาคนที่แข็งแกร่งที่จะเทียบทานกับข้า แป๊บหนึ่ง แกต้องตายเนี่ยเออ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 อะไรวะเนี่ย ตายซะเถอะ อ่า ช่างมันละกัน ตาย รออยู่รอดไม่ได้ฮะ หาย เอาล่ะค่ะไปข้างล่างเรียบร้อยถึงแม้ล่างนี้มันจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวก็ตามเฮ้อะ ร่างนี้ใช้ได้แค่ครั้งเดียว ขอให้เจอคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมกับข้าหน่อยตัวข้าไงล่ะใครพูดวะ อ๋อเชียนี่ กระจอก เอาอ่ะ ไอ cs หนึ่ง J อ่ะ ฉันไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าฉันจะมาจัดการแกลบไป แกสู้ฉันไม่ได้หรอก อืมเรื่องแกไปจะเรื่องนั้นไป ไปที่อื่นซะอืมโอเคทีนี้ ใครจะมาส่งกูวะ อ่ามาแล้วสินะ ไอ ซี เอส หนึ่ง J ได้ข่าวว่าเก่งนะเก่งนะได้เดี๋ยวมึงเจอกู ตอนนี้กูไม่มีหัว ทีเล็กนะเว้ยเข้าปากไม่ได้ใช่ไหม ทำไมอ่อนอย่างนี้วะ ไม่อยากก็รู้สึกดีขึ้นมาหน่อยเอี้ยตาย เรื่องที่เอามาอย่างข้าน่ะ มันไม่มีทางแพ้ใครหรอกเว้ย พระเจ้าเพิ่งจำมันก็ไม่ได้แค่เศษขยะนั่นแหละ ตาของข้ามองอยู่นะเว้ยมองตลอดเวลาด้วย ตาของข้ามันจะสายตาทำไว้นี่คือเฮล ไฟนอลไฟเตอร์ ทำไว้นี่คือไฟโนไฟเตอร์เว้ย เออของแกน่ะมันก็ไม่ได้แค่ขยะหรอก ไอ้ฉันน่ะ เป็นสายโจมตีแล้วเว้ยเป็นตัวด้วย ตายเลย มาแน่เราจะแข็งแกร่งที่สุดจะดีแต่เป็นที่นะ แต่แพ้ก็ถูกแล้วนะเว้ย ฉันพอตายไปได้หนึ่งหัวถือว่าเก่งแต่ว่าแกมันก็ไม่ได้แค่ขยะนั่นแหละ ตอนนี้ข้าเก่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเลยเว้ย แย่แล้วแย่แล้วตอนนี้ มันเกิดขึ้นอะไรก็ไม่รู้เฮลสไปโนอยู่ๆมันก็กลับมาโจมตีเราอีกครั้งแล้วแล้วรอบนี้มันโหดกว่าเดิมด้วยมันฆ่า cs หนึ่ง j ไปแล้ว งั้นเหรอ แต่ฉันรู้สึกว่าหน้าตาฉันเปลี่ยนไปนะจริงๆหน้าตาฉันไม่ได้เป็นแบบนี้นะ แต่ช่างมันเถอะฉันหน้าตาเปลี่ยนไปลงไงอะ จริงๆฉันหน้าตาแบบนี้นะ ไม่เป็นไร เอาละเราไปกันเถอะ เอออ่ะอ่ะอ่ะข้าเนี่ยคือใครก็ไม่รู้แหละ แต่แกต้องมาสู้กับข้าไอ้โง่มาเข้ามาเลยแกน่ะเป็น remaster แต่ตัว เข้าใจนะ แต่ข้าน่ะ อย่าง remaster แกก็ชนะได้ข้าก็ชนะแกได้แล้ว ถ้าแกน่าจริงแกก็ทำไม่ได้ละกัน ไว้นะแก แก แกต้องตายแน่ๆ ใครจะตายกันแน่ แกนั่นแหละ อ้า โอ้ย ทำเพื่อเทพเจ้าปาโต้เว้ยเพื่อเทพเจ้าปาโต้สั่งสอนไม่จำเพื่อเทพเจ้าข่อยอะไรวะไอ้สัตว์เหี้ยนี่ ไอ้ตรงนี้มันก็แค่ขยะ เดี๋ยวมึงเจอหมัดมรณะหมัดมรณะของมึง อะไรล่ะเนี่ยโอ๊ยไหนแก ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเทพเจ้าปาโต้และเทพเจ้าข่อยฉันจะสู้เต็มที่ ทำไมแกถึงหน้าตาเป็นแบบนั้นล่ะวะ ใส่ชุดอะไรมาอัปเดตใหม่เว้ย ฉันจะทำเพื่อแท่นเฮลสไปโนและตัวร้ายตัวอื่นๆฉันจะทำให้พวกคนดีต้องแพ้ น้อยแก ตายนะตัว เอออ่ะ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 เอานี่มันกล่องอะไรวะเนี่ยหืมกล่องเชี่ยอะไรวะทำไมมัน มันก็แค่กล่องโง่ๆนี่ หายไปเลยลำแสงเชี่ยอะไรวะนะ เฮ้ยไอ้หมอนี่มันมาได้ไงเนี่ย เราจำได้ว่าเราผนึกมันไปแล้วนะ เอออ่ะอ่ะ แฮ่ไม่มีทางชนะจะได้เราฮ่าก็ได้เว้ยก็ได้ วี ทู ด้วยเว้ย แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเว้ยเพราะกูเป็น ก็ได้ วี ทู แม่น้ำมันตายนะเว้ยมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก จอมแกน่ะมันไม่ได้แค่ขยะ แกน่ะหยุดได้แล้วนะ เอาล่ะ แก เจ้าเทพเจ้าปาโต้นี่นะ ใช่แล้วแต่ทำไมล่ะ แกมันก็แค่ไอออนฮันตัวนึงนั่นแหละ เทพเจ้าเครื่องจักร เออแป๊บนึงขอเปลี่ยนร่างก่อนนะครับ นี่ แก เทพเจ้าเครื่องจักรจัดการด้วยนะ เพราะว่าฉัน มีเรื่องที่จะต้องไปตีกับเฮลสไปโน ไอ้เจ้าหมอนั่นนะมันมีร่างมาแล้วซึ่งมันโหดมากๆเดี๋ยวฉันไปกันนะ จะสู้ฉันได้หรือเปล่านะ จะตายแน่เจ้าก๊อตได้มันยังไม่รู้พลังของเราสินะว่าเราเป็นอมตะเทพเจ้าบาโต้มันไม่รู้เพราะว่ารอบที่แล้วที่มันเจอน่ะมันเป็นร่างวีหนึ่ง ร่างนี้นั่นเองมันก็เลยสับสน นี่ รู้แล้วไหมแกน่ะสู้ฉันไม่ได้หรอกเว้ย ว้า เทพเจ้าเครื่องจักรกระจอกกระจอกอย่างเงี้ยเป็นได้แค่ตัวไม่ปรับเลือดของใครบางคนก็ไม่รู้นะไม่รู้มันเป็นตัวเหี้ยอะไรเหมือนกัน นะมันไม่ได้ปรับเลือดแต่มันจะสู้ตัวปรับเลือดได้ไงวะโง่ว่ะว้าอ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่านี่เจ้าเทพเจ้าปาโต้จะตายแน่ๆไม่สิไอ้พวกคนดีทั้งหลายตายแน่ๆ ฉันกล่าวขอกลับมาใช้ร่างนี้ก่อนร่างแรกเนี่ยถึงแม้มันจะถึงแม้มันอาจจะไม่เก่งเท่านั้นนั้นแต่ฉันก็ ไอ้หัวทีเล็กนี่ไร้ประโยชน์มากเพราะฉะนั้นฉันจะเอามันออกไปซะ ท่านเฮลสไปโน ว่าไงล่ะไอ้ไฮ ผมว่าผมขอไปจัดการ ด้วยตัวเองได้ไหมครับแกนะจะดูถูกพวกเทพเจ้าปาโตะเพราะว่ามันเป็นตัวปรับเลือดนะ เจ้าไม่ใช่ตัวปรับเลือด โอเคครับท่าน มันก็ไม่ได้ ฉันว่ามันไม่ได้เก่งอย่างที่คิดหรอกไอ้พวกนั้นน่ะ ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆนะว่า <laughs> ไอ้พวกนั้นน่ะมันก็กระจอกมากๆเลยแค่โดนฉันจิ้มทีนึงก็ตายแล้วเว้ย เอออ่ะอ่ะฉันก็คิดเหมือนกันแหละนะฉันได้ส่งเจ้าโควิดไปแล้วโควิดมันก็หายไปหมดเลยเลยอ่ะ วาเดอร์ก็ไม่เข้า เอ้ยวาเดอร์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า แต่พวกเราจะสามารถจัดการมันได้สบายๆเลยนะเพราะเราเป็นตัวโกงกันทั้งนั้น อย่างที่นายว่าอย่างที่นายว่าแล้วนะ ฉันนะจะฆ่าสไปโนให้ได้เลย แต่ตอนนี้ฉันได้ข่าวว่ามันมีก๊อตสไปโนมาแล้วนะระวังตัวด้วย โอเคครับท่าน นายต้องจัดการไอ้หมอนั่น เดี๋ยวเราได้เห็นดีกันนะไอ้พวกคนดี อืออ่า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 